กดติดตาม กดกระดิ่ง ทั้งหมดเพื่อจะได้ไม่พลาดนะครับ
เป็นไงวิเคราะห์กันสิคุณวิเคราะห์ช่วยผมวิเคราะห์ว่าสิ่งที่ผมวิเคราะห์แล้วมันถูกไหมเรื่องพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยว่าเขาเนี่ยเป็นจอมขมังเวทจริงๆเป็นคนที่โอ้โห ล้มยากนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่แน่จริงอยู่ไม่ถึง หกเจ็ด ปีแล้วจริงๆสุดท้ายเขาก็แสดงให้ทุกคนเห็นแล้วว่าเขาเนี่ยแน่จริงแม่งเป็นคนจริงนี่หว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแล้วหลังจากนี้เด็กๆต้องเจอกับศึกหนักตรงที่ว่า ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะ คุณจะประท้วงคุณจะใช้ความรุนแรงเพราะภาพล่าสุดมีคนวิพากษ์วิจารณ์ว่าไปเอาสีไปพ่นใช่ไหมทำลายทรัพย์สินราชการใช่ไหมหมายถึงว่าโจมตีเด็กๆน้องๆเขาผมไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำนะเพราะว่า ชุมนุมที่ราบสิบเอ็ดผมไม่ได้ไปนะครับ เอาสีพ่นทำลาย เขาเรียกว่าอะไร ทำลายทรัพย์สินของทางราชการตีรถเจาะล้อยางอะไรพวกเนี้ย คนก็วิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานาว่าเนี่ยเห็นไหมดูม็อบม็อบสิเกกมาเรกเกเรทำลายทรัพย์สินหลวงอะไรอย่างเงี้ยทำให้หลวงเกิดความเสียหายอันนั้นผมไม่รู้จริงเท็จยังไงนะแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยภาพมันออกมาแล้วเนี่ยมันจะทำให้เขาเรียกว่าเชิงบวกกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาสร้างความชอบธรรมให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาซึ่งวันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ออกมา พูดอย่างชัดเจนแล้วว่าเนี่ยกระแสนะสื่อไปให้ความสำคัญเกี่ยวกับผู้ชุมนุมมากกว่าในหลวงเสด็จไปที่อยุธยาได้ยังไงซึ่งมันแสดงให้เห็นแล้วว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากำลังดึงสถาบันมาให้มีความทัดเทียมกับประชาชนที่ออกมาชุมนุมคือพูดง่ายดึงฟ้าให้ลงมาต่ำดึงฟ้าให้อยู่ข้างตัวเองเพื่อที่จะให้เป็นปฏิปักษ์กับประชาชนเอาเอากันง่ายๆอย่างนั้นเพื่อให้ตัวเองเนี่ยมีความรู้สึกว่าตัวเองเป็นกรรมการแล้วก็ต้องคอยห้ามเพื่อให้ตัวเองเกิดความชอบธรรมเพื่อให้ตัวเองกลับกลายเป็นไม่ใช่คู่กรณีขัดแย้งกับประชาชนเออเป็นง่ายนี่แหละครับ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  นี่แหละฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมผมก็ไม่รู้นะผมก็วิพากษ์วิจารณ์ตามตามความรู้สึกผมซึ่งความรู้สึกผมผมก็เกาะติดสถานการณ์มาตั้งแต่แรกผมก็เป็นห่วงเป็นใยเพราะว่าจริงๆวันนี้เนี่ยเราอยู่กับรัฐบาลเผด็จการจริงๆแล้วผมก็ต้องการนะฮะรัฐบาลที่เป็นประชาธิปไตยและทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมรายงานก็ล้วนแล้วแต่เป็นข้อมูลความเป็นจริงแล้วก็เป็นสถานการณ์บางทีก็เตือนให้รู้บางทีก็พยายามที่จะวิเคราะห์แล้วก็พยายามที่จะ ขอความคิดเห็นจากเพื่อนๆเนี่ยพันกว่าคนเนี่ยที่อยู่ในห้องที่คอยดู Facebook Live ผมเนี่ยว่าเออมันจริงไหมอย่างที่ผมพูดหรือว่าผมวิเคราะห์อย่างเงี้ยมันแม่นไหมหรือผมวิเคราะห์อย่างเงี้ยมันมีทางเป็นไปได้ไหมหรือมันจริงไหม นะเพราะผมต้องการให้ทุกคนเนี่ยนะที่เข้ามาแล้วเนี่ยแชร์กันยาวๆนะแล้วก็กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งกันเวลาผมมี Facebook Live ก็จะมาพูดกันเพราะฉะนั้นวันวันทุกๆวันเนี่ยก็จะมีการอัปเดตเกี่ยวกับสถานการณ์บ้านเมืองว่ามันเป็นไปในทิศทางอย่างเช่นวันนี้พรรคเพื่อไทยก็ออกมาแล้วนี่ พรรคเพื่อไทยเขาฟันธงเลยนี่ว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยยังไงก็ต้องนะหลุดจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอย่างแน่นอนในกรณีบ้านพักหลวงซึ่งก็แล้วแต่ละครับโค้งสุดท้ายต้องใช้คำว่าโค้งสุดท้ายก่อนพรุ่งนี้หวยออก <laughs> ว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะอยู่ไหมและจะอยู่เพื่ออะไรและสุดท้ายนะวันนี้อ่าเบิร์ดเบิร์ดไปแล้วพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชารวมทั้งครม.เขาโล่งไปหมดแล้วคุณดูจากท่าทีพรรคร่วมรัฐบาลสิวันนี้เขาแทบไม่ออกมาตอแยกับสื่อไม่ออกมาตอแยกับประชาชนเลยเพราะเขาถือไพ่เหนือกว่าอยู่แล้วเขาอยู่เงียบๆก็จบแล้วเกมนี้ก็จบแล้วยังไงก็ชนะ นะฮะ แล้วผมจะบอกให้ว่าชั้นเชิงนะความความเป็น จอมขมังเวทของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยปราบปรามนะนะเด็กๆหรือกลุ่มผู้ชุมนุมได้อย่างง่ายดายโดยใช้มาตราหนึ่งหนึ่งสองจะยอมคุณก็โดนจะไม่ยอมคุณก็โดนคุณว่าคุณเชื่อผมไหมล่ะ นี่คือความคิดของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ส่วนเราในฝั่งของประชาธิปไตยจะคิดยังไงก็ว่ากันไปอีกข่าวหนึ่งโอ้ว่อนโซเชียลครับพี่น้องเอ้ยนะขอพูด ถึงข่าวนี้นิดนึง กรณีรายการตรงไปตรงมาของน้องจอมขวัญน่ะ ที่เอาด็อกเตอร์อะไรนะด็อกเตอร์อะไรด็อกเตอร์อานนท์น่ะ นะไปดีเบตจะต้องใช้คำว่าดีเบตกับน้องรุ้งดีกว่านะ โอ้โหเหมือนจะชนะคือการดีเบตในรายการทีวีมันไม่มีใครแพ้นี่ไม่มีใครชนะนะครับ แล้วผมวิพากษ์วิจารณ์กลางๆไม่เชียร์ก็ต้องบอกว่าน้องรุ้งเนี่ยนะก็ตอบในข้อซักถามของอานนท์ของไอ้ด็อกเตอร์อานนท์ไม่ได้ในหลายๆจุดเพราะอาจจะเออมีข้อจำกัดการใช้ภาษา นะการใช้คำพูด ไม่ให้ก้าวล่วงเพราะว่ามันเป็นรายการทีวีเดี๋ยวรายการของน้องจอมขวัญจะโดนแบนเขาก็เลยบางสิ่งบางอย่างก็พูดตรงๆไปไม่ไปไม่ได้สื่อตรงๆไปไม่ได้แต่ไอ้ด็อกเตอร์อานนท์ไม่ได้รู้หาอะไรเลยไม่ได้รู้พระแสงอะไรเฮ้ยไปทำการบ้านมาใหม่ไหมหรืออะไรไหมฮะยังไง เออรู้แค่นี้เหรออะไรประมาณเนี้ยคุณเข้าใจความหมายไหม นะแล้วพูดหลายสิ่งหลายอย่างของด็อกเตอร์อานนท์ผมถามจริงๆอ่ะน้องรุ้งเนี่ยเรียนจบหรือยังก็ยังถูกไหมยังเรียนอยู่แล้วคุณเป็นด็อกเตอร์ก็รู้อยู่โอ้ยคุณมันคนละแบบ คือคนเป็นด็อกเตอร์อ่ะคุณภูมิใจเหรอคุณดีเบตชนะเด็กนักศึกษา แล้วคุณความเป็นผู้ใหญ่เหรอคุณดีใจเหรอโอ้ยตอกเด็กซะขนาดนั้นคือมันเป็นความภูมิใจที่มันตรรกะมันผิดพลาดอ่ะคุณ คุณนึกว่าออกไหมวันนี้ถ้าผมเถียงเด็กแล้วผมชนะเด็กคุณคิดว่าผมภูมิใจไหมเอาจริงๆผมภูมิใจไหมโอ้ยชนะเด็กแล้วโอ้ยสุดยอดไอ้นี่เป็นปูชนียบุคคลเลยนะไอ้ด็อกเตอร์อานนท์เนี่ยมันชนะเด็กแล้วโอ้ยภูมิใจชนะน้องรุ้ง นี่ถามด็อกเตอร์อานนท์หรือว่าถามคนที่เชียร์ด็อกเตอร์อานนท์ตรรกะมึงผิดพลาดหรือเปล่าเนี่ย คือผมเองนะถ้าผมไปดีเบตกับเด็กแล้วผมมีความรู้สึกว่าผมชนะนะชนะเด็ก มัน มันภูมิใจตรงไหนเนี่ย มันเป็นสุดยอดมนุษย์ตรงไหนเนี่ยมันเป็นสุดยอดคนตรงไหนวะเนี่ยคุณจบด็อกเตอร์ ก็เรียนสูงกว่านี่เขาเป็นนักศึกษาเขาเป็นเด็กเพิ่งจบใหม่หรือเป็นนักศึกษาผมไม่รู้นะน้องลุงนะ คุณก็ด็อกเตอร์คุณจบมาแล้วเอกโทตรี อาอายุคุณก็เป็นพ่อของน้องลุงได้แล้ว แล้วผมถามว่าคุณไปเถียงชนะเด็กเนี่ยคุณภูมิใจตรงไหนเนี่ยผมถามว่าคุณภูมิใจตรงไหนผมนะ ผมรู้สึกผมรู้สึก เฟลในตัวเองเสียด้วยซ้ำว่าเออวันนี้เรามาคุยกับเด็กอะแล้วเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่รับฟังเด็กเลยอะแล้วพยายามชิงเขาเรียกว่าอะไร ชิงแบบชิงเหนือเด็กอะใช้คำว่าชิงเหนือโชว์เหนือเออใช้คำว่าโชว์เหนือดีกว่าดรอานนท์โชว์เหนือไปทำการบ้านใหม่คือมันใช่วิวาทะของผู้ใหญ่ที่ต้องพูดกับเด็กปะวะ ไอเอาจริงๆแล้วบอกว่าอะไรอะ อะไรไออะไรนะเอที่ ทรัพย์สินส่วนพระองค์ กับ นะพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ในส่วนของสถาบันดูแลทรัพย์สินเนี่ย เขาโหวตในคณะกรรมการว่าโหวตสุดท้ายเนี่ยก็ต้องฟังเสียงคณะกรรมการเหมือนบริษัทอะ น้องรุ้งเคยทำบริษัทรู้ทั้งรู้ว่าเขาเรียนอยู่เขาจะไปทำบริษัทยังไงอะดรอานนท์ เคยเนี่ยคุณไม่ทำบริษัทอะคุณไม่รู้หรอกว่าการโหวตของคณะกรรมการให้ใครเนี่ยนะเป็นเสียงข้างมากให้เป็น ผู้ถือหุ้นใหญ่เนี่ยมันก็ต้องเป็นไปตามนั้น แล้วแล้วถามจริงใครเถียงคุณเนี่ยดรอานนท์ แล้วคุณไปยิงคำถามเด็กว่าเคยเคยทำบริษัทไหมอ่ะเคยไหมเคย จัดตั้งบริษัทไหมก็รู้อยู่เด็กเขาเรียน <laughs> เขาจะเขาจะเคยจัดตั้งบริษัทยังไงล่ะดรอานนท์ แล้วคุณรู้เยอะเหรอฮะคุณเคยทำบริษัทใช่ไหมผมก็เคยทำแล้วไงอ่ะการโหวตของคณะกรรมการใครได้เสียงข้างมากเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่อย่างนั้นเหรอ เฮ้ยมันมีแค่นั้นเหรอมันมีด้วย ว่าเนี่ย คณะกรรมการคุณจะโหวตให้ใครถือหุ้นใหญ่คุณก็ต้องดูสิเขามีหุ้นอยู่เท่าไหร่เขาซื้อเท่าไหร่เขาเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่หรือเปล่าถ้าเขาเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ คณะกรรมการมันก็ต้องโหวตให้คนคนนั้นอยู่แล้วจะโหวตให้คนที่ถือหุ้นน้อยเนี่ยมาเป็นคนที่มัน เป็นเจ้าของบริษัทหรือถือหุ้นใหญ่มันก็เป็นไปไม่ได้ไฟล์หรือเปล่าเนี่ย ถามแบบข้อมูลแบบโชว์เหนือคือมันไม่ใช่สาระสำคัญผมกำลังจะบอกว่าคณะกรรมการจะโหวตให้ใครเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ไม่ใช่สาระสำคัญครับพี่น้อง มันเป็น ส่วนตรงนี้มากกว่าที่เป็นสาระสำคัญคือดรอานนท์พยายามโชว์เหนือ พยายามโชว์รู้ว่าตัวเองรู้เยอะกว่าใช้วิวาทะแบบ คือมันควรใช้กับเด็กไหม ถ้าเด็กเนี่ยเขาไม่เข้าใจก็ก็แนะนำเออมันมันเป็นอย่างนี้นะมันเป็นอย่างนี้นะมันอย่างนี้นะมันอย่างนี้นะไม่ใช่ไปแขวะ เอาน้องจอมขวัญว่าคุณไม่เป็นกลางอย่างง้นอย่างนี้คุณทำไมคุณถ้าคุณเป็นอย่างเงี้ยผมเคย นับถือคุณคุณถ้าคุณบอกว่าเป็นรายการถามถามตรงๆกับจอมขวัญเนี่ยเป็นถามเอียงๆดีกว่าโอ้โหดรอานนท์คือผมไม่รู้ว่าสื่อสื่อ โซเชียลเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์ดรอานนท์กันยังไงนะแต่ผมเนี่ยไปดูนะ คือถ้าความเป็นผู้ใหญ่อะดรอานนท์ไม่ได้เลย แม้กระทั่งมารยาทในการไปแขวะ ใครนะผู้ดำเนินรายการน้องจอมขวัญเนี่ยคุณก็ไม่ควรแล้ว มารยาทคุณก็ไม่ควรแล้วเพราะในฐานะเป็นพิธีกรเนี่ยรายการเนี่ยพอจับใครมาดีเบตเนี่ยถ้าเห็นว่าฝั่งหนึ่งจะเพลี่ยงพล้ำหรืออะไรเนี่ย ทาง พิธีกรเนี่ยมีหน้าที่ที่จะต้องประคองรายการนั้นเนี่ยให้มันตลอดรอดฝั่งหรือจบรายการให้ได้ไม่ใช่อีกมวยอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยไปอัดซะเขาคาตายเลยแล้วรายการมันจะเดินไปยังไง คุณเข้าใจไหมเขาก็ต้องคอยพยายามจัดช่องไฟในการพูดพยายามที่จะเอาเหตุผลหักล้างเพื่อที่จะให้รายการมันดำเนินรายการจนเสร็จสิ้นรายการลุล่วงไปได้ด้วยดีเขาไม่ได้เป็นการเข้าข้างแต่วุฒิภาวะของดรอานนท์นะคุณจอมขวัญคุณเนี่ยคุณเอียงหรือเปล่าคุณไม่ใช่ถามตรงๆคุณจอมขวัญแล้วไปอัดเด็กเออไปทำการบ้านมา คุณครับ คือวุฒิภาวะคุณไม่ได้เลยอ่ะดรอานนท์ผมบอกเลยผมไม่รู้นะโซเชียลจะชื่นชมอะไรขนาดไหนแต่ผมมองว่าดรอานนท์ล้มเหลวครับ คุณลองมาวิวาทะกับคนกลุ่มเนี่ยรุ่นรุ่นเดียวกับผมไม่ล่ะเอาไหมเล่า ฮะแต่เรื่องอื่นนะเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์ผมไม่วิพากษ์วิจารณ์เอาไหมเล่า เดี๋ยวเอาให้หน้าแหกเลย ฮะเอาให้หน้าแหกเป็นเสียงเสียงเลยเอาไหมเล่า นะเพราะฉะนั้นการโชว์เหนือวิวาทะต่างๆดรอานนท์เนี่ยนะคุณแพ้อย่างหนึ่งนะไอ้ข้อมูลคุณอาจจะชนะแต่วุฒิภาวะทางด้านอารมณ์ในส่วนของเขาเรียกว่ามารยาทในการร่วมรายการเนี่ยคุณเนี่ยมีค่าเท่ากับศูนย์มารยาทคุณมีค่าเท่ากับศูนย์เลย แล้วมารยาทในความ การร่วมรายการไม่เท่าไหร่นะพี่น้องมารยาทในการดีเบตที่คู่ดีเบตเราเป็นเด็กอ่ะ คุณนึกภาพออกไหม คู่ดีเบตคุณเป็นเด็กสิ่งหนึ่งที่คุณควรทำถ้าคุณอาวุโสกว่าทั้งวัยวุฒิและคุณวุฒิคือการให้เกียรติ คุณฟังผมดีๆนะ ถ้าคุณไปวิวาทะไปดีเบตที่ไหนดรอานนท์นะผมสอนคุณเลย หนึ่ง มารยาทในการร่วมรายการคุณต้องมี เพราะคุณต้องให้เกียรติกับผู้ดำเนินรายการ คุณจะไปเฉาะเขาเป็นรายการสดแล้วคุณจะไปฉะหน้าเขาบอกเขาเอียงอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ได้แสดงออกว่าคุณเก่ง แต่มันกำลังแสดงออกว่านี่แหละคุณเป็นหมาขี้เรื้อนที่กัดแม้กระทั่งผู้ดำเนินรายการไม่รู้มารยาท การดำเนินรายการที่เขาออกมาเนี่ยอย่างเงี้ยเขาต้องการประคองรายการให้มันเสร็จสิ้น ให้มันลุล่วงไปได้ด้วยดีแต่คุณไอ้คุณอะไรเนี่ยถามเอียงๆกับจอคือมารยาทคุณมันส่อมาก อันเนี้ยคือหนึ่งคุณเสียมารยาทมากๆสอง คุณดีเบตกับเด็กคุณอัดเด็กซะยับเลยอะ แทนที่จะมาแล้วให้มันมีความรู้ให้ความรู้แล้วก็พยายามเออน้องลองเปลี่ยนความคิดดูไหมน้องอาจจะคิดอย่างนั้นคิดอย่างนี้เหมือนกับ ไอ้สสวันชัยไปออกกับโรมอ่ะเห็นไหมสสวันชัยเนี่ย ถ้าใครมีโอกาสได้ไปดูนะ รายการถามตรงๆกับจอมขวัญเนี่ยที่สววันชัยเนี่ย มาดีเบตกับโรมนะ คุณดูนี่แหละสววันชัยเนี่ยเขาจะควบคุมมารยาทการ พูดคุยกับผู้ดำเนินรายการนะพูดคุยกับรังสิมันต์โรมเนี่ยสสวันชัยเนี่ยได้ต้องต้องยอมรับและนับถือถึงเขาจะ มีความคิดไม่ดีในบางบางสิ่งบางอย่างแต่สสววันชัยนี่ได้เลย แล้วผมอยากให้ เนี่ยดรอานนท์ไปดูสววันชัยที่เขาดีเบตนะครับ นะนี่แหละคือการดีเบตที่ดีเป็นผู้ดีเบตที่ดี นะเขาไม่ได้ถือว่าโรมเนี่ยเป็นรองเขา หรือสววันชัยจะอัดโรมให้ยับยับก็ได้วันนั้นน่ะแต่เขาไม่ทำคุณเห็นไหมแต่เขากลับกลายใช้วิวาทะใช้มีเขาเรียกว่าความมีวุฒิภาวะทางด้านอารมณ์ความมีวุฒิภาวะนะในส่วนของประสบการณ์ชีวิตกับโรมเนี่ยซึ่งมันคนละคนละโยชน์กันอยู่แล้วสววันชัยเหนือชั้นกว่าอยู่แล้วแต่เขาสามารถที่จะเขาเรียกว่ารู้มารยาท <laughs> ใช้คำนี้ดีกว่ารู้มารยาท รู้มารยาทแล้วก็รู้ในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่ควรจะเป็นควรจะพูดในฐานะนี้โรมเป็นรุ่นน้องเป็นเด็กกว่าเป็นรุ่นลูกเขาก็พยายามที่จะเสนอแนะเห็นไหมสววันชัยต่างกับดรอานนท์คือไม่รู้มารยาทอ่ะคือคือโชว์กลางโชว์เหนืออย่างเห็นได้ชัดนะครับพี่น้อง แล้วสื่อโซเชียลก็มันโอ้ดูสิสุดยอดมากเลยอาจารย์อานนท์คือแก่เฒ่ามากเลยแต่เอาชนะเด็กได้เด็กเนี่ยยังไม่จบเลยดรอานนท์สุดยอดมากเลยคุณภูมิใจเหรอเอาจริงๆนะ ผมก็เลยวันนี้ผมก็เลยบอกเอ้ยผมเพิ่งมาอ่านอ่ามามาดูรายการถามตรงๆกับจอมขวัญไงคือจอมขวัญเนี่ยเขาทำรายการเนี่ยเขาโอเคมาก เทปนี้ คุณจอมขวัญไม่พลาด ต่อให้สื่อโซเชียลบอกว่าคุณจอมขวัญพลาดผมว่าไม่พลาดเลย นะครับไม่พลาดเลย แต่คนที่ผู้ดำเนินอ่าไอคนที่ร่วมรายการที่เชิญมาเนี่ยมันนิสัยไม่ดี และผมแนะนำดรอานนท์ไปดูดรไอไปดูไอสววันชัยนะตอนนี้เขามาดีเบตในรายการเดียวกับคุณนี่แหละไม่ต้องไกลเลยคุณดูความเป็นผู้ใหญ่เขาแล้วคุณพยายามศึกษาและเรียนรู้นะดรอานนท์นะศึกษาเรียนรู้เยอะๆเนี่ยดูสววันชัยเป็นตัวอย่างนะคุณเนี่ยอ่อนหัดมากเด็กน้อยมากๆบอกได้เลยแล้วอย่าหลงระเริงว่าภูมิใจว่าคุณชนะดีเบตเด็ก ตอนที่คุณดีเบตมันไม่มีแพ้ไม่มีชนะคุณนะไม่มีแพ้มีชนะต่อให้คุณมีข้อมูลที่แน่นกว่าแต่การแสดงออกคุณเขาเรียกว่าดีเบตเนี่ย การดีเบตมันมีอยู่สองอย่างนะครับพี่น้องถ้าใครดีเบตดีเบตแบบลูกทุ่งลูกทุ่ง อ่าก็เนี่ยแบบดรอานนท์กับน้องรุ้งนี่แหละนี่เขาเรียกว่าดีเบตแบบลูกทุ่ง อันนี้ลูกทุ่งนะ แต่ถ้าดีเบตแบบมีมาตรฐานเนี่ยเขาจะใช้ วิวาทะที่แบบเหมือนดรวันชัยเหมือนสหลุดทุกทีสววันชัยอ่ะ ไปดูไม่เชื่อคุณไปดูนะที่สววันชัยดีเบตกับโรมอ่ะน่ะอย่างนั้นน่ะเขาเรียกว่าดีเบตแบบผู้ดีเขาดีเบตกันดีเบตแบบมาตรฐานแบบ standard อ่ะแบบ international แต่การดีเบตของดรอานนท์กับน้องรุ้งเนี่ยเขาเรียกว่าดีเบตแบบลูกทุ่งอ่ะ เออไม่รู้นะลองไปดูกันเองผมวิพากษ์วิจารณ์เท่านี้แหละอ่ะหอมปากหอมคอครับพี่น้องวันนี้เอามาฝากแต่ใน เชียงใหม่เนี่ยสนามเลือกตั้งท้องถิ่นเชียงใหม่เนี่ยมีเพื่อไทยส่งไปด้วยแต่เพียงแต่ว่าคนนี้เนี่ยชื่ออะไรนะวันนั้นผมก็เจอ เจอพี่เขาอยู่นะครับเขาไม่ใช่คนของ ของประชารัฐแน่นอนนะครับเห็นข่าวออกไปอย่างนั้น นะแต่เพียงแต่ว่าเห็นว่าข่าวบอกว่า คนที่คุณตู่จตุพรช่วยหาเสียงเนี่ยเคยโดนพรรคเพื่อไทยเนี่ยทิ้งมาแล้วเขาก็เลยไม่อยากให้มันเป็นอย่างนั้นเขาก็เลยวันนี้เนี่ย ยอมไม่ได้ก็เลยออกไปช่วยหาเสียงผมไม่รู้ว่าชื่ออะไรเนาะ ตามข่าว นะเห็นออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันใหญ่โตอ่ะเอาแค่นี้